อ่าสวัสดีครับ
อืม
พวกอะไรวะ ความรู้ความรู้ความรู้
แนะ เออความรู้แต่เมื่อก่อนมีความรู้คู่มีดนี่ความรู้คู่ไฟฉาย
เออ ความรู้คู่มีด ความรู้คู่ไฟ
เออ
เออ อ่ะ
ยังไง
สมมุติว่าไฟดับ ไฟดับที่บ้าน
อ่า ปั๊บ
เออ
เคยไหมที่ส่องไฟฉายไปแล้วชาวบ้านก็ไม่เห็น
เออแบบโอ้ส่องอะไรกันอย่างนี้เนี่ย
เออ
มันก็เหมือนกันแหละเหมือนมานั่งอยู่ในที่จอดรถเนี่ยดึกๆเออนั่งดึกๆแน่นั่งกินเหล้ากินเบียร์กัน
เออ เออ
ต้องการไฟทำไงอ่ะ
อืม
ก็ฉายขึ้นผนังก็วางเอาไว้
เออมันจะได้สว่างเป็นมุมกว้างเห็นไหม
มันจะ แนวกว้างไงแล้วมันไปสะท้อนข้างบนเด้งลงมาข้างล่างอีก
เออ เอาลองลองลองหยิบไฟฉายส่องมาธรรมดาดิ
อ่ะสองโอ้กินเหล้ากันกินกันอย่างเงี้ยนะ
อ่าแล้วสังเกตที่ตัวเห็นไหม เออมันจะกินกันลำบากเห็นไหมที่ตัวจะมืดเห็นไหม
เราบอกว่า
เออ
คุณก็ตั้งอย่างนี้
ปั๊บให้มันเบา
เออเนี่ยเห็นอะไรก็เห็นหมดเลยกับกับแก้ม
เออเหมือนกัน
ต้องกินเหล้า
เวลาไฟไฟดับที่บ้านเนี่ยอันนี้แนะนำเลยนะเอ้ยจริงๆมีมีคนไม่รู้จริงนะเขาส่องกันไม่เป็นอ่ะ
เขาส่องอย่างเงี้ย
เขาส่องกันไม่เป็นเขาส่องส่องไปตรงๆตามจุดตามทางเงี้ย
เออ
สมมติว่าคุณส่องไปข้างหน้าข้างหลังคุณก็จะมืดนะ
ถูกต้อง
เออข้างหลังคุณก็จะมืดแต่ถ้าคุณส่องอย่างเงี้ยสว่างโล่ทั้งบ้านเลยนะ
เอง ใช่หรือถ้าถ้าคุณมีเหตุ
เออ อืม
ตั้งอย่างนี้
เออ
อย่าไปวางอย่างนี้มันแยงตาเขา
เออ
ตั้งอย่างนี้เนี่ยแล้วคุณก็แก้ปัญหาคุณไปเนี่ยเห็นปะล่ะ
เออ เห็นไหม
เออ
คนมองจากไกลๆก็จะเห็นเออแสงมันจะสว่างเนี่ยนะมันก็กระพริบอยู่อย่างเงี้ยเออ
เห็นหมดอ่ะแสงหมด เออ หรือไม่จำเป็นต้องให้มันเป็นลำตลอดนะดูตามสถานการณ์
อืม ไอ้ที่เป็นลำตลอดเนี่ยใช้เวลาอื่นที่มันเป็นลำตลอด
ไอ้มันเป็นลำตลอดใช้เวลาอื่น
เออแต่อย่าใช้ในรถนะเดี๋ยวพอเก่งปั๊บลงข้างทางอีก
จะมีปัญหากันอีก
จะมีปัญหาอีก
เออก็ฝากเอาไว้ใช้กันให้เป็นแล้วกัน
จ้า
อ่าเอานี่ เอส โอ เอส อีกนี่เดี๋ยวใครมาช่วยอีก เอานี่ก็ใช่ เออ โอ้ยเฮียเลิก เออนี่แหละ
<laughs> โอเค
โอเคไหมดีครับ
เออ